เด็กๆ
ครับมาแล้วครับ มาแล้วค่ะ
ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับครูและเด็กด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับกดแล้วไม่เสียตังค์นะครับ ช่องนี้นะครับเงินรายได้ส่วนหนึ่งนะครับจะเป็นทุนการศึกษาให้กับเด็กๆนะครับซื้ออุปกรณ์กีฬาและอุปกรณ์การเรียนด้วยนะครับ
คนไม่เคยเล่นนะครู
โอ้สองตัวเลยนะครับดู อุ้ยนี่ไง พลอยได้อีกแล้วนะครับดูปลากระเป้าดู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 
ไหน
ดูปลากระเป้านะครับดูดูดูน้องเดียได้ปลาเป้าปลากระเป้า
เฮ้ยพวกเราไม่เคยเห็นนะ
นี่ปลาเป้าดูมันจะพองตัวขึ้น
เฮ้ย นี่เหรอ
นี่ปลากระเป้านะครับน้องเดีย
ไม่พิษเหรอ
ไม่มีพิษหรอกมันปลากระเป้าน้ำจืด
ครับเนี่ยจับอ่ะ
นะครับนี่เห็นไหมมันจะพองตัวนะครับตรงนี้นะครับเรามาไกลมากเลยนะครับ เรามาลองดูตรงนี้นะครับตรงนี้น่าจะบรรยากาศดีมากนะครับน่าจะมาตกหน้าดินนะครับเหยื่อลำนะครับเดี๋ยว
บรรยากาศดีมาก
ถ้ายังไงนะครับเดี๋ยวครูจะพาหนูมาตก เหยื่อของในโด้ใหญ่เกินไปครูว่า นั่นไงได้แล้วนะครับเอ๊นั่นไงเห็นไหมโด้เหยื่อใหญ่เกินไปครูบอกโด้แผ่วเหยื่อเล็กไปโด้ไปยินดีต้อนรับเข้าสู่
ช่องครูพาล่า
วันนี้นะครับพี่ๆป.6 นะครับมานะครับวันนี้เรามีเวลาเยอะเลยนะครับเพราะว่าเราเพิ่งทำกิจกรรมอะไรเสร็จ
วันแม่แห่งชาติ
เพิ่งทำกิจกรรมวันแม่แห่งชาติเสร็จนะครับก็ไปดูได้นะครับในช่องครูเป็นโตนะครับตอนนี้นะครับพี่ป.6 มานะครับวันนี้ยาวเลยนะครับ เหมือนเดิมนะครับแบ่งชายหญิงนะครับวันนี้ผู้หญิงได้แล้วสายกี่ตัวแล้ว
3 ตัว
3 ตัวนะครับครูเพิ่งซ่อมเบ็ดเสร็จนะครับให้เด็กๆนะครับผู้ชายเพิ่งได้โดตัวเดียวนะครับตัวใหญ่โอเคครับถ้างั้นพร้อมแล้วโอเคลุย let's go ไป โอมได้แล้วครับผู้ชายมา3เลยนะครับทีเดียวเป็น4อะไร4 3นำเลยนะครับ นี่ผู้ชายนำ4 3เลยโอเคครับโอม มาแล้วผู้ชายนำแล้ว นี่เหงื่ออยู่นี่ไหม
ให้หน่อย โอ้
ผู้ชายไม่โดได้กี่ตัวแล้ววันนี้ผู้หญิงพาดู
กี่ตัวแล้วดู
2ตัวแล้วอ่ะ
เอ้ย3
3ครับ 3
โอ้ตัวใหญ่มากเลยครับ
ผมได้
อันนี้ล่าสุดพันกันแล้วนะครับ
1
ล่าสุดของควายกับของ
ดูครับตอนนี้คุณนิสัยเมลอน ดูครับ
ต้องมามิดเอง
พันครับ โอ้พี่โอมเหมือนมันติดครับ แล้วก็พี่โอมวัดครับ
ตัวใหญ่นะครับ
ดูครับติดเลย พี่โอมนี่ใส่เมลอนมากครับ
โอ้มาจับนี่กู
ไปจับครับ
นี่ไงกู
ทำไมมันเหมือน
เดี๋ยวนะครับโอ้ยเพิ่งไปเมื่อกี้นะครับดูสองตัวโชว์หน่อยดิดูสองตัวแล้วเอาขึ้นมานะเอามาโป้ง
โตแล้วครับ
สี่ตัวแล้วนะครับโอ้มาเอาโชว์ตัวมาโชว์ด้วย โอ้สองตัวเลยนะครับดู โอเคครับไปลุยต่อไปปลดแล้วเอาไปใส่ในนั้นไว้ อุ้ยนี่ไง ฟอยได้อีกแล้วนะครับดู ลงตะกี้นะครับได้แล้วดูดิ โอ้ นี่ไงลงตะกี้นะครับ ลงปุ๊บได้ปั๊บเลย
อ๋อเจ็บคอจังเลยอ่ะ
โอ้ย
ทางนู้นได้กี่ตัวแล้ว
ผมเห็นตัวแล้วมันเจ็บคอไหมครับ
ปุ๊บได้ปั๊บเลยวะ
เจ็บคอครับ
โอ้ ได้ปั๊บเลยครับผู้ชาย
เจ็บคอ
เฮ้ยแปดตัวแล้ววันนี้
เอาติด อีปูกิน
บอกแล้วจะไม่ขึ้นใส่เมลอน
เดี๋ยวเราจะย้ายที่นะครับ
โอ้
ผู้ชายได้กี่ตัวนี่ผู้ชายได้8ผู้หญิงได้
โอ้ไม
3นะครับ
่
โอเคนะผู้ชาย ที่แรกผู้ชายนำห่างเลยนะครับไม่เป็นไร ที่แรก นำก็หน้าขาวไปก่อน
อ้าว
ต่อไปก็หัวขาวเอานะครับไป let's go นี่เราอ้อมมาทางคลองเค็มนะครับออกอะไรนนประเสริฐใช่ไหม ออกแสงอรุณเนาะแสงอรุณนนประเสริฐแสงอรุณออกมาทางคลองเค็มนะครับบรรยากาศกับขอบแถวนี้ดีมากเลยนะครับให้เด็กๆลองตรงนี้ดูตอนนี้ผู้ชายก็นำอยู่ 8-3 นะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับผู้หญิงกำลังใส่เหยื่ออยู่
ยอมแพ้ดีกว่า
มาท่าหนาขาวเลยไหม
ไม่อย่าพึ่ง
ก็คงหาก็ได้ครับ
อ่ะโอเคเดี๋ยวครูจะพาไปนะครับตรงนี้นะครับ มันลึกอยู่นะเอาทุ่นขึ้นสูงหน่อยนะ เดี๋ยวลงข้างซิก็ได้
หนูไปเปลี่ยนเหยื่อก่อน
ไปเปลี่ยนเหยื่อไปเหยื่อมันตัวใหญ่เกินไป
พี่แม่
เดี๋ยวเอานี่เดี๋ยวเอา
เดี๋ยวจองที่แม่เขาด้วย
โอ้นางเดียก็ตัวใหญ่ปลามันไม่ได้อะไรขนาดนั้นนี่เอาลงไปมันเหยื่อมันตัวใหญ่ปลามันปากไม่ใหญ่ขนาดนั้นเอาตรงข้างไหมข้างริมนั้นนะเดีย
ตัวใหญ่ ทีมนี้
นั่นแหละ
มันพัดไปน่ะ
มันเหมือนจะมีปลานะแต่ว่ามันไม่มีปลาปะ
ไม่เหมือนปลาซิวอ่ะ
ปลาตอดป่ะด้วย
ผู้เขาของหนูตอดผู้เขาของหนูตอดใช่ไหม
เส มันไม่ตอดน้ำพัดตัวน่ะ นั่นนั่นนั่นได้มา
ไม่มีบอลพร้อม
ทำไมระวัง นู่นนู่นเป็นไงบ้างนู้นคิดจมเลยนะครับ เดี๋ยว
หรือว่าสิเป็น ปลาสลาม หรือว่ากิ่งไม้ ไม่ใช่แล้วครู
โอ้โหเสียดายมากเลยกิ่งไม้นะครับโอ้โหตะกี้นี่จมเลยนะตะกี้นี่นะของนางอ้อนนะ
ว่า หนู
ของนางอ้อนจมเลยตะกี้นี่ เดี๋ยวลงไปแล้วของนางอ้อนจมเลยตะกี้นี่ปลาอะไรไม่รู้ไปกลางๆอีก
ครูได้แล้ว
เอาปลาอะไรปลาเป้า ปลากระเป้าดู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 
ทำไมน่ารักจังเลยไหนปลากระเป๋าเหรอ
ดูปลากระเป้านะครับดูดูดูนางเดียได้ปลาเป้าปลากระเป้า
ใช่เหรอเฮ้ยผู้ค้าหนูเพิ่งเคยเห็นนะ
นางเดีย นี่แหละปลาเป้าดูมันจะพองตัวขึ้น
เฮ้ย ใช่เหรอ
นี่ปลากระเป้านะครับนางเดีย
น่ารักมากเลย
ดูดูมันจะพองตัวนี่ไงนี่ไงเห็นไหมมันพองตัวแล้ว
เฮ้ย โอ้ ย
นี่ไงปลากระเป้านะครับ
ผู้ค้าไม่มีพิษเหรอ
ไม่มีพิษหรอกมันปลากระเป้าน้ำจืด
ผู้ค้าอยากจับอ่ะ
นะครับนี่เห็นไหมมันจะฟองตัวตอนนี้
พวกเขาหนูเคยเห็นนะ
นี่นะครับ มันจะเป่านี่นะ นี่ครั้งแรกเลยท่านเนี่ย
นับไหมครูนับไหม นับ
ไม่เอาเราไม่นั่นนะ
เอา
อ๋อนะก็ได้เป็นปลาเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราไม่เอาเราจะปล่อยมันนะตัวนี้ปลาปลากระเป้านะครับดู
อยากได้ไปเลี้ยง
นี่ปลาปลากระเป้านะครับ
มัน
รูป
รูประวังอ๋อ
นี่ไงอ่ะโอเคนี่นะครับดูเห็นไหมอ่ะเดี๋ยว
ครูคะ โอ้มันลูกบอลเลยอุ้ย
ปลาปลากระเป้านะครับดูดิ
ครูคะมาหนูคนจับ
เดี๋ยวถ่ายรูปไว้ก่อนเดี๋ยวถือไว้เดี๋ยว เอาจับไว้เดี๋ยว
หนึ่งสอง
มันไม่กระหลอก เดี๋ยวไว้อ่ะหน้าเนี่ยหน้าเหมือนคนเลย
อุ้ยมีตูดหนึ่ง
มาใกล้ๆสิ ปลากระเป้าน้ำจืดนะครับ
ว่าหนูอยากโยน
ปลาโยนลงไปในน้ำมันก็ฟูแล้วมันก็จะไปเองมัน
อ้าวแล้วทำไมกลับมากินอีกล่ะโอ้ย
โยนลงน้ำด้วย <laughs> ไปแล้วไม่เป็นไรไปแล้วนะครับโอเคปลากระเป้า
ค่ะ ครูคะหนูประสบปัญหาค่ะ
มันจืด
บอกเลย
โอ้ย เออ
หนูว่าเป็นภาระแทนนางพริก
เป็นยัง โทษแล้วอุ้ยได้แล้วครับโอเค นี่ไงได้แล้วครับได้แล้วได้แล้วได้แล้ว เอาถุงปลามาหน่อยถุงปลามาหน่อยโอม ได้แล้วนะครับฟอยนี่มีตัวอยู่นะครับได้แล้วเอาถุงปลามาหน่อย
นับบ่ครับ
ผมดูกันต่อนะครับดู
กับนกก็คือ
ดูอุ้ยปลาอะไรดูเอาเหยื่อขึ้นมาดูเหยื่อมันอันนั้นเกินไปซิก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 ครับมาแล้วซิก ซิกซิกซิกปลาลอยฟ้า เรียบร้อยครับปลาลอยฟ้านะครับได้แล้วนี่ไง นี่ไงปลาลอยฟ้า นี่ไง นี่ไงปลาลอยฟ้าของซิกถือว่าซิก เอ๊ได้แล้วครับนำมาแล้วเป็น4-8โอเคปลาลอยฟ้ามาแล้วโทษทีครับ5-8โอเค ต่อแล้วนะครับ เหยื่อของไนโดใหญ่เกินไปครัวนะนั่นไงได้แล้วนะครับ
โอ้ย
เอ๊นั่นไงเห็นไหม โดเหยื่อใหญ่เกินไปครูบอกโดแผ่วเหยื่อเล็กไปโดไป <laughs> โอเคฟอยได้แล้วนะครับฟอยได้นี่3ตัวแล้วนะครับเป็น10-5นะครับผมโอเค
ปลาหมอคางดำ
ไอ้ปวดเลยปวดให้คนอะไรแล้วถ่าย เอ้ ย่อยให้ยังย่อย ย่อยอะไรให้ยังย่อยให้ยัง
ดูคันเบ็ดผมอ่ะ
เออไม่เป็นไรครับขึ้นมา นี่ขึ้นมาโอ้ดูเลยปลาหมอช้างเหยียบมา3ตัวแล้วครับที่นี่
มันปักมือค่อย
แล้วมันหลุด
หนูเห็นตรงหนึ่งปลามันดิ้น
โอเคเดี๋ยว ไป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 
เกือบบรอดแล้วครับ
โอเคเอามา ตีน้ำด้วยนะครับตีน้ำด้วยปลาหมอจะเข้ามา
ปลาหมอมันเข้า
เหยียบนะ มันต้องตีน้ำด้วยปลาจะได้เข้า
ปลาหมอมันเป็นปลาหมอที่แบบมักน้ำคุณมันบอกว่า นี่ไงน้ำคุณ
โอเคครับเดี๋ยวย้ายอีกแล้วนะครับตรงนี้ก็ได้อยู่3ตัวนะครับ4ตัวกับของหนูซิกนะครับโอเคปะย้ายที่กันเถอะ อ่ะนะครับตรงนี้นะครับเรามาไกลมากเลยนะครับเรามาลองดูตรงนี้นะครับนี่น่าจะบรรยากาศดีมากนะครับน่าจะมาตกหน้าดินนะครับเหยื่อลำนะครับเดี๋ยว
บรรยากาศดีมากค่ะ
ถ้ายังไงนะครับเดี๋ยวครูจะพาเด็กมาตก
ร้อนมากเลยนะคะตอนนี้
เหยื่อลำมันอยู่นะครับ ตรงนี้ครับตอนนี้จะ4 โมงแล้วนะครับจะ5 โมงแล้วนะครับ4 โมงครึ่งแล้วเดี๋ยวเวลาตกอีกประมาณสัก
มันมีตรงนู้นด้วยแต่ว่าเราเดินไปไม่ได้
ชั่วโมงหนึ่งนะครับ
เราต้องอ้อมไปตรงนู้น
เราต้องอ้อมไปทางนู้นเหรอโอ้ก็มีทางเยอะแต่ว่ามัน
มันมีทางแต่ว่ามันอันนั้นหรือเปล่าตรงนู้นอ่ะมันเป็นสะพานนี่
มุดไม่ได้นะ มันลึกอยู่นะเอาทุ่นขึ้นสูงนะซิกซิกทุ่นขึ้นสูงนะซิก เอาทุ่นขึ้นอีกซิก
น้ำวนอ่ะ
ตัวนี้ป่ะ อะไรเยอะจังมากองกันหมดเลยนะครับไม่ตัวไหนก็ไม่รู้ นี่ไงนี่ก็ไม่อะไรไม่รู้เต็มเลยนะ ไม่อะไรก็ไม่รู้
เอา
ฮะ สว่างมันหมุนวนวงกลม ใช่ตัวเลยมากครับไปอยู่ฝั่งผู้ชายดีกว่าน่าจะมีกูก่อนไงทางนู้นได้แล้วได้แล้วครับ ทางนู้นได้แล้วนู่นนู่นนะครับได้แล้ว
ปลาหมึกปลาอะไร
ปลาอะไรอ่ะ
อะไรครับ
เหมือนปลาขาวปลากลุ่มอะไรเดี๋ยวไปดูนะครับใกล้ๆนี่ไงครับมา โอ้ยปลาอะไร มันปลาซิวอ้าวใหญ่เลย ปลาเนื้ออ่อนนะ
เป็นกลุ่มครับ
บอก
กลุ่มไงครับ
นี่ไงครับ
ลายใหญ่ครับ
มาปลดมาแล้ว เอาได้ตัวเดียวนะครับตรงนี้บรรยากาศดีไว้ตกหน้าดินนะครับ เอาเดี๋ยวเรากลับไปที่เดิมดีกว่านะครับปลาเยอะกว่าเราสามารถไกลเลยวันนี้แต่ว่าไม่มีตัวเลยนะครับ ดูนะครับโอเคเดี๋ยวเรากลับไปที่เดิมนะครับกลับไปทางบ้านเราดีกว่าไป เดี๋ยวเราก็จะพักกินขนมไปด้วยนะครับแล้วก็ เดินทางต่อนะครับ โอเค พักเบรกด้วยเดินทางต่อด้วยนะครับโอมได้ยังมาโอม เดี๋ยวพักเบรกด้วยนะครับ ไปโอเคครับเดี๋ยวให้เด็กพักเบรกแล้วก็ไปต่อครับข้างหน้าโอเค ลุยไปครับลุง
เอาไม่อันนี้
อ่ะนะครับนี่ก็อาจจะเป็นที่สุดท้ายของเรานะครับเหมือนบรรยากาศดีมากเลยนะครับ เป็นฝายน้ำล้นนะครับ บ้านอะไรนะนี่ บ้านนนมณีเหรอ น่าจะเป็นนนมณีนะครับถ้าคุณจำไม่ผิดตรงนี้บรรยากาศดีมากเลยนะครับดูสิ ชอบมากเลยครับ
บ้านยังนี่
นะครับบรรยากาศดีมากเลยนะ ดูสิ
ผู้ขาคู่เบิงเบ็ดนั่งอ่อนเกาะหนู
อีกแล้วเป็นเรื่องปกติแล้วนะสินะครับดูนะบรรยากาศดีมากเลยเอาได้ตัวไม่ได้ตัวไม่ว่ากันนะครับวันนี้มันบรรยากาศดีมากเลยลองดู
คู่บรรยากาศดีมากเหมาะกับการจิกเนี่ยมันตายตายโตไม่ลึกไม่ลึก
ใช่ ไม่ลึกหรอกไม่ลึกหรอก
โดดระวังหัวแตก ไปทางคุณไม่ใช่โอบอกให้หนูลงไปอีก
ทำไมเขาสไลด์แบบพอไหนสไลด์สนะ
ปลาตอนตี
ไปสไลด์แบบนั้นแหละไป
คนเดียวบอกครับ
พวกเราจะไปสไลด์นะซิก
หนู
ไปเลย
ไปเอง อยากไปอ่ะ
ไปสไลด์จับมือกันสไลด์ลงมาเร็วเร็วถ่ายคลิปไปเร็ว
มึนได้บอกครับ
ไปเร็วเร็ว
กูเห็นแต่เปลือกมัน มองพูดอยู่น่ะ
ทำไมครูเหรอครูเยอะมากเลย
อุ้ยเขาเล่นได้เท่มากเขาเล่นได้คำไทยสุดๆ
ขยับมาอีกขยับมาอีก โอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
พูดมีคนมา
ฮะ หนึ่ง สอง สามมาเลย
บัดพัดก็เคยเล่นนะ
ร้อมนะครับหนึ่ง สองมา
อีกแล้วแล้ว ไอ้เหี้ย โอ้ย โอ้ย
เดินมาเลยเดินมาเลยเดินมาเลย
ไม่ด่า
โอเคโอเคเดินมานี่ไฟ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 
ไป
เดินตัดมานี่เลยเดินมานี่เดินมานี่เดินมา
จะไม่ได้เลยไหวไปเลยบอกเออ
คลิปนี้นะครับเราก็เดินทางมาไกลเห็นความสนุกแล้วกันนะครับเอาสนุกสนานเราก็มีปลามีตัวบ้างนะครับอาจจะไม่เยอะนะครับแต่ก็เน้นความสนุกสนานให้เด็กๆนะครับผมคลิปนี้ก็ให้เด็กเต็มที่เพราะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ สำหรับอาทิตย์นี้นะครับวันแม่ด้วยนะครับ
เอาหอยโชว์กล้อง
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายเดีย
บ๊ายบายผมเก็บหอยกัน อุ้ยครูหาดู
เก็บตรงนี้เลยกัน
หอยเยอะด้วย
โอเคครับผม
กลับบ้านผมเห็นระบบไปเบิ้ลเลย
ไป let's go ไปนะเก็บของเร็ว
ก็
นะครับสรุปนะครับเราก็ได้อยู่นะครับ
หนูได้แพ้กับพี่พ่อม
ได้ปลาด้วยนะครับ
ลูกก็ได้
เอาปลานี้ใครจะเอา ให้นางซิกแล้วกันนะครับปลาเราได้ปลาแล้วนะครับ
ผู้ชายแพ้
คนที่แพ้คือ
ผู้ชาย
ผู้ชายท้าผู้หญิงทางนั้นอ่ะ มา มามือมาผู้ชายมือมา
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดเนาะ
ผู้ให้ผมท่าไหนครับ
หนูได้แผลเยอะเลยอ่ะ
ท้านังผู้ชายไอ้ควายโอ้ท้านังไอ้น้อย
เพียงคนทางบอก
สองมือสองมือ สองมือสองมือ
ขอหลายๆครับ
ไปเอาทีละคนทีละคนเดี๋ยวเดี๋ยวพูดถ่ายกันเดี๋ยว เอาไป ปล่อย โอเค โอเคมาเดียหายใจเข้าเดีย เอาไปโอมเดียหายใจเข้าแล้วก็ท่าปุ๊บ แล้วก็หายใจออก โอเค มาทีนี้ ย้อยมา
จะมีคนหนึ่งถึงคนเดียว
มาย้อยมา
เอาคนละมือคนละมือมา
มาคนละ
เอาตัว
หางซิกเลย ซิกเลยครับซิก โอเคมาถ่ายรูปแล้ว ถ่ายรูปครับถ่ายรูปมานะหนึ่งสองสาม ผู้หญิงก่อนหนึ่งสอง ผู้ชายมาหนึ่งสองเย้
ถ่ายตอนเห็นน้ำหอมด้วย
โอเคครับ ถ่ายแล้วอันนั้นน่ากลัวแล้ว
ไม่บอกจ่อแม่ครัว
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าเด็กทำกิจกรรมอะไรก็ฝากด้วยนะครับผม
บ๊ายบาย